สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา FC ทุกท่านนะครับ ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยเฮงลุงเรื่องน้องอัดพารวยนะครับกับเกียเดือนนะครับเลขมีที่มานะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อนที่ใดมาจากไหนกับฟังนำกันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เป็นนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ เพื่อว่าจะได้ทำเป็นคลิป ให้ FC ได้และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังไปนำกันนะครับ ได้เห็นไปนำกันนะครับ ว่าเลขเจเดือนในงวดนี้สิมาจังไดนะครับนี่ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ ตามประมาณนำกันนะครับ ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ
บ้านข่อยคือซาว่าเจ้าไปบอกเลขสามโตพี่เดือน
<laughs>
อยู่ในคลิปคือบ่มีโค้งสุดท้ายเลขสามโตคือบ่มีอันคือบ่มี903
เอาอันมื้อนั่นไปนวดแล้วว่าอันเอายังจ้ะแป๊บนึงอันเนาะ
อยู่นี่ตื่นเต้นบอกว่าเบิดสุโตติ
อืมตอนตื่นเต้นบอกว่าเมื่อสุโตไปบอกบ้านน้องแว้งกับเจ้าสามตัว
อืม
ไปเขียนให้เข้าเจ้า0 902 903
อ่า
บอกนอกคลิปไปถือเด็กสัตว์
เออ อันเขาถามว่าไปนวดอยู่เป็นเขาว่าเดือนเลขมาตัวใดว่าสั่นว่าเขาก็เลยคิดบอกเขาเจ้าเขียนเอา902 903 904 บันนี้เลขศูนย์เลขสองตัวก็02
อืม อืม
03 04
อืม
เขาเจ้าก็เลยว่าอุ้ย
หรือได้ทั้งสองตัวสามตัวซ้ำพระเจ้าก็ได้
เขาเจ้าได้เป็นหมื่นถูกไหมเขาเจ้าว่าโอ้ยเดือนกันคือบอกเลขแม่นแต่ว่าเขาฮอดสามตัวสั่นว่า
อืม
เขาเจ้าโทรมาบอกมือเลขออกมัน
คือว่าเจ้าว่าคุ้มนั่นห้องแห้งแห้งเลขออกก็บ่รู้ว่าเพิ่นถือเลขน้ำเจ้าเด้คันห้องมันคุ้มเลยนะคุ้มนั่นมือเลขออก
อ๋อบ่เออ อันยายเล็ด แล้วเขียนไว้ว่าสิให้ยายเพี้ยนเมียพยาบาลเขียนแม่แล้วลืม
อืมดวงดวง
แล้วว่าโอ้ยเดือนเสียดายดวงบ่มีว่าซั่นว่ายายท่องก็ถือ150ยายนางก็ถือ30,000พุ่นเนาะ
อืมถือน้ำเจ้า
เออถือเลข903นี่เหรอเอาเลขไอ้นางเดือนแล้วว่าซั่นมันบอก
ที่อัน FC โอนมาให้อัน300เป็นเงิน FC ชื่อว่าป้าแสงเด้อ
จ้า
ป้าแสงนนทิยาให้เจ๊เดือนแล้วนะคะ ถึงมือแล้วนะคะโอนเข้าบัญชีแล้วค่ะ
ได้รับ
แต่ไม่ได้เอาเงินสดให้ย่านเพิ่นว่าคือบ่เว้าเรื่องเงินเพิ่นเด้อ
เออได้รับอยู่เออนนทิยาโอนให้อยู่ว่า FC ฝากมาให้
ของป้าแสง ป้าแสงคนไทยเอาแล้ววันนี้มาแล้วบ่ค่ะ
อ๋องวดนี้บอกงวดนี้มาแต่สองตัวที่สามตัวให้ได้มา
ถามโตคลิปหลังติ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นให้มาสองตัวก่อนสามตัวจังมาจังเอาว่าซั่นแล้วว่าสองตัวเพิ่นให้มาก็สิมีวิ่ง
วิ่ง
วิ่งหนึ่งกับศูนย์
วิ่งหนึ่งกับศูนย์
เลขสองตัว
บนรางคือเก่าบ่
แมน
บน
และสองตัวก็สิมี10 14 15
0 1 4 1 5
เออแล้วก็0405แค่นี้ล่ะเพิ่นให้มา
04
อันเลขวิ่งเพิ่นเน้นตัวใด
เลขวิ่งบ่
เพิ่นเน้นตัวใด
วิ่งหนึ่ง
เน้นหนึ่ง
แมนวงกลมหนึ่ง
แล้วเลขสองตัว10 14 15 04 05เพิ่นเน้นตัวใด
ดิ้น05กับ14 14 05ซื้อลงบนกับล่าง
สรุปว่าเลขอาจารย์เพิ่นให้ซื้อบนล่างแต่ว่าเลขสามตัวจะให้คลิปโค้งสุดท้าย
แมน แมนเพิ่นสิให้
โอ้ยคือให้โค้งสุดท้ายให้มาอีกคือเกรงใจเจ้าแต่ FC ก็โชคดีก็โอนค่าน้ำชากาแฟมาให้เกเดือนแน่เด้อค่ะนนทิยาก็บ่อยากมาเกรงใจเพิ่น มาหลายเทื่อแล้วบ่ได้ให้เพิ่น
มาบัดใดเพิ่นก็ให้บัดนั้นมาบัดใดเพิ่นก็ให้บัดนั้นเนาะเพิ่นก็บ่แพง
บนล่าง
เอ้า งวดนี้ละงวดครับ
เอา
FC เพิ่นสิ ได้แบ่งปันเพราะว่าเพิ่นก็สิถูกหลายอยู่งวดนี้ เพิ่นสิแบ่งปันงวดนี้ล่ะน้ำใจเพิ่นอยู่แล้วล่ะ
บนล่าง ไป ครับ
แต่เลขเพิ่นเข้า3ตัว2งวดแล้วที่เฮงๆ
สุดยอด
แม่นอยู่
091เห็นบ่ กับ0เพิ่นให้มาน่ะ091กับ03เขาบ่ได้บอกลงคลิป
เข้าสองงวดแล้วแต่ว่าบ่ได้เว้าลงคลิปเลขสามตัว
แต่ว่า2ตัวเขาอยู่03มั้งหั่นเนาะว่าตัว
ว่า
งวดก้อนนี่
03
ลงคลิปให้พี่น้องเพิ่นได้นำเด้อบัด
ก็เข้าหนึ่ง งวดก้อนนี่ก็เข้า19ตรงๆงวดว่าหันก็ 03ตรงๆแต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นบ่ได้เว้าลงคลิปมันก็เข้าสามตัวตรงๆสองงวดคือกัน
งวดมั้งหั่นกับ 03 903ไปบอกคนอยู่บ้านหนองแวงบ้านไอรีนเนี่ยเขาเจ้าถือกันเขาเจ้าโทรมาบอกป้าดเลขตัวเขา3 ตัวเลยว่าซั่นว่า
คือ สรุปว่าเลขเป็นเขาทั้งสามตัวทั้งสองตัวตรงๆเลยสองงวดซ้อน งวดนี้ก็มีจังซี่ล่ะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นให้สองตัวก่อน เกเดือนงวดวันที่1 มิถุนา 2566เลขวิ่งเลขแลนมี1กับ0เน้นที่เลข1จับคู่ให้10 14 15 04 05เน้นที่14กับ05ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับเลข3ตัวต้องรออีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะ
รอคลิปที่สองนะครับ รออีกคลิปที่สองเพิ่นจังค่อยสิส่งมาให้ สำหรับเลขสามตัว ของอาจารย์เจ้เดือนเพิ่นส่งมานี่เพิ่น ถูกมาแล้วสองงวดซ้อนแล้วแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปนะครับ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชม เดี๋ยว ก็ ล่มบ่ครับ ปล่อยกัน มีกล้องร่วมตัวหนึ่งขอโทษด้วยพี่น้องได้ชะงับไป <laughs> เดี๋ยวเขาจะไปตามกันอีกนะครับตาม มาให้กำลังใจกันนะครับ เอาเมดเที่ยเดียวเลยมันจะอ่านก่อน โยโย่ไปน้ำมึงสิล่ะ
เพิ่นขายของก็บางทีก็เกรงใจเพิ่น
ครับ
เอาสรุปแล้วเพิ่นให้เจ้าถือคำเพิ่นบ่
พี่น้อง
ถืออยู่ ได้มันเลขมันอันเนาะก็ได้อยู่ดอก
แม่น 03เลขอัน
เออได้50 บาทนี่ล่ะ
เป็นเลข
เลขอันบัดนี้ไปซื
จ่ายเครื่องเลข
้อน้ำคนประจายเครื่องเขาเจ้าก็เลยได้สำนักมันเต็ม
นายกเลขนายกคนที่ 30จ่ายเครื่อง
เออ อ่า
ที่ว่าคันสิว่าจ่ายเครื่องจ่ายหยังนี่แต่ว่าเลขแก่เดือนจะปล่อยต่องวดเนาะ
อืม
เลขสองตัวมันจะปล่อยต่องวดแบบนี้นะ
เออ
ปล่อยต้องงวดนี่ธรรมดาทำนั้นเฮาเอาไว้เฮาจะได้เต็มเลย
หาซื้อได้เนาะ
แม่น
เอาไว้เลยเฮาจะได้เต็มนะ
เฮาก็ให้เออเฮาบ่ได้เป็นคนที่30เฮาบ่ได้อันนี้ดิแต่ว่าเฮาปล่อยก่อนแหม
แม่น
เออเฮาบ่ได้เอาไอ้นั่นดิมันมาก่อนแล้ว
มากพอแล้ว
เพิ่นเฮ็ดมาก่อนแล้ว เชื่อบ่ว่าเพิ่นเลขออกปุ๊บมื้อนึงเพิ่นส่งมาเลย
แล้วเพิ่นก็บ่ได้กักไว้ปล่อยเลย
เพิ่นเฮ็ดมาให้ข่อย
เพิ่นสิเฮ็ดมาให้เลย
แม่นเพิ่นส่งมาเลยพวก
เพราะว่าเจ๊เดือนก็บ่ได้กักเลขไว้เพิ่นก็ปล่อยเลยเนาะ
เออก็ปล่อยเลยก็บ่ได้คิด
ได้มาปุ๊บเฮามาตามเพิ่นก็ให้
อัน
เออก็ให้ตลอด
ปั๊บเลย
0330นี่มาอั้นช่วงรอสิเลือกตั้งนี่
แม่น
นะอาจจะเว้าตามความจริงแล้ว
อืม
มันแม่น
แม่นบ่ลุง
มาใกล้ๆล่ะ
อืม
ใกล้ๆยังบอกว่าอั้น 3003เนาะ
บัดนี้ คนจะค่อยมาคือพ่อ
แม่นนั่นแหละคนจังอั้นเด้ล่ะ
เพราะว่าเจ๊เดือนแล้วสิปล่อยต่องวดจังซี่แหมเฮามาเอาคำจำได้เด้อ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิส่งไลน์มาให้เฮาเลย ก็โตมาเฮาก็ให้เลยจังซี่นะเฮาก็บ่ได้ว่านี่แหม
เพิ่นก็เป็นคนดีมีน้ำใจเด้อน้อง
เออ
FC นะผู้ใดโชคดีครับเจ๊เดือนก็คอยคอมเมนต์มานะคะ
เออเพิ่นเฮ็ดเพิ่น
เดี๋ยวนนทิยาจะขึ้นหมายเลขบัญชีให้ขอจังสิลงหมายเลขบัญชีให้แต่ว่าโซ่หน้าจอบ่ค่อยได้นะคะ
โทรมาทางเบอร์โทรก็ได้นะครับเด้อ โทรมาทางเบอร์โทรก็ได้
แต่ว่าเลขวิ่งเราบ่หลุดเลยเนาะ
ถ้าเบอร์โทรเจ้ามากถึงถ้าผู้ใดเพิ่นอยากโอนค่าน้ำชากาแฟมันสิง่ายเด้อเนาะลุงเนาะ
แม่นก็สิง่าย
สิง่าย
098 9 8
098
9 8 5 9 4 9 5
098
9 8 5 9 4 9 5
0 นะคะผู้ใดอยากซอยน้ำชากาแฟเกเดือน 0989859495 นะคะเบอร์โทรเกเดือนนะคะ เพราะว่าเพิ่นมายามใดเพิ่นก็บ่เคยว่าบ่ให้ดอกสร้างบ่เคยว่าเสียเพิ่นให้ตลอดนะคะจนนนทิยาย่านนะคะย่านเกรงใจเพิ่นจนบ่อยากมานะคะ
ครับ
เพิ่นให้ตลอด แนวทางของเพิ่นนี่
เลขเพิ่น
เลขเพิ่นกับเขาตลอดเลยครับ
เลขเพิ่นให้มาเฮาก็ให้ไปเฮาสิมากักไว้เฮ็ดหยัง
เพิ่นบ่เคยกักเลขนะคะ
ผู้ใดดวงดีก็ถือไปตัวเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นคน
แล้วแต่ดวงนี้เนาะ
แล้วแต่ดวงดิมันบ่ได้ถือมาซุคนดิ
ใจบุญสุนทานนะคะเพิ่นให้ตลอดนะคะ
ผู้ใดถือก็ดีใจนำ
0989859495 นะคะเบอร์โทรเกเดือนผู้ใดอยากซอยน้ำชากาแฟก็โทรมาหมายเลขบัญชีกับเพิ่นนะคะ
อืม
แต่ว่าในน้ำนนที่ยากก็มีเพิ่นส่งให้อยู่มื้อนั้น
เลขบัญชีก็โทรมาเอาน้ำเพิ่นนะครับเด้อ เบอร์โทรก็ตามที่ แอดมินเขียนใส่หัวกระดาษ ไว้นั่นแหละครับ
แต่ว่าถ้าเลข3โตวก็ใกล้ๆมือแล้วจะมาตามให้นะคะ
อืมเพิ่นสิส่งมาให้อยู่
ต้องร้อยห้อยหนึ่ง
ครับ
เอาอันเจ็ดห้องก็ถือที่903เอ้ย จักเราว่าเราถือไอ้150หรือเท่าใดเราบ่รู้ บางคนถือน้ำห้องก็ว่าเลขฝันเอา
เออยามนั้นก็มาถามเฮา
เออยามนั้นก็เลขมาไป เลขมาไป
มาถาม
บ่ว่าสัวเลขมาจากทางใด ฝันเอา
มันยามถึงแล้วว่าเจ้าของพัน
มันเป็นจังซั่นหรอคนเฮา
เจ้าฟันได้
บัดจังหนึงมันก็อาจสิไปทงก็เป็นได้แต่ว่าผู้จังหนึงเพิ่นก็เบิ่งนำเฮาเนี่ยล่ะไปเปรียบเทียบเอา
เออ เออแล้วเพิ่นก็ไปจับเอามันก็สิเลขดังมาใส่กันนั่นบ่เออ
ไปเปรียบเทียบจับว่าเป็นจังได๋จังซี่นะ
ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอก
โซ่ นะครับ
อ้าว กล้องข่อยก็ล่ม
ดมสองเที่ยแล้ว
บ่เอาบ่เลขเต่า
อายุค่ะขอบคุณเจเดือนหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับเจเดือนนะคะ
ครับก็ เลขเกเดียนเลขมีที่มานะครับ ในงวดวันที่1 มิยน66ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็เลขวิ่ง ก็มีเลขวิ่ง วิ่งบนล่างนะครับ วิ่ง1วิ่ง0นะครับ ก็เน้นในเลข1นะครับ เลขกบคู่ก็มีเลข10 14 15 04 05นะครับ ก็เน้น14กับ05นะครับ นี่คือเลขเกเดือนมิถิมานะครับในงวดวันที่1มิยน66นะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านคงสิได้เห็นแล้วนะครับ ครับก็เป็นลักษณะนี้ครับก็ถือมาตลอดนะครับ ดังนั้นผมในคลิปนี้ก็หวังว่า FC คงสิได้เห็นแล้วนะครับ แล้วพบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ